มีกระดูกอยู่ 1 2 3 4 5 ระหว่างกระดูกเราเรียกว่าหมอนรองทำหน้าที่คือรับน้ำหนัก nucleus fibrosus เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านหลังแล้วมันก็จะแตกออกมาซ้ายกับขวาหรือบางครั้งจะแตกตรงกลางถ้าแตกตรงกลางจะปวดร้าวลงสองขาเลยนะแต่ถ้าแตกด้านข้างก็จะร้าวข้างใดข้างหนึ่งคุณควรจะต้องไปเริ่มจากการนอนราบก่อน ในช่วงแรกๆสังเกตอาการถ้านอนแล้วรู้สึกสบายแล้วนอนได้ก็โอเคนอนไปแต่ถ้านอนแล้วนอนไม่ได้ให้ทำไงแล้วโหนบาร์ได้ไหมจริงๆบอกเลยว่ามันก็โหนได้นะถ้ามันทำแล้วเคยมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขากันบ้างไหมครับปวดสะโพกร้าวลงขาในที่นี้ปวดข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้นะปวดสะโพกตรงนี้แล้วร้าวลงไปแบบนี้เวลาเดินนานๆจะมีอาการปวดสาเหตุเป็นมาจากที่เราไปยกของหนักแล้วมีเสียงลั่นที่หลังดังแป๊ะแล้วก็ปวดร้าวลงไปใครที่มีอาการแบบนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการนี้แบบง่ายๆด้วยครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นคืออะไร หมอนรองกระดูกก็คือตรงนี้ครับตัวหมอนรองกระดูกอ่ะ ก็คือหมอนที่มันอยู่ระหว่างกระดูกสันหลังนะครับคือเราเอาแต่หลังนะหลังก็คือช่วงเอวเนี่ยช่วงเอวช่วงนี้นะครับถึงเหนือสะโพกขึ้นมาแค่นี้เองนะครับนี่คือสะโพกนี่คือหลัง มีกระดูกอยู่ 1 2 3 4 5 ระหว่างกระดูกเราเรียกว่าหมอนรอง 1 2 3 4นะรวมข้างบนเป็น5เนี่ยนะฮะหมอนรองแต่ละอันเนี่ยทำหน้าที่คือรับน้ำหนัก ร่างกายเรายืนอยู่ มันก็จะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเวลาที่เรารับน้ำหนักหรือว่าเวลาที่เรายืนเนี่ยหมอนรองกระดูกมันจะรับน้ำหนักแบบนี้ตลอดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มมีการแตก มันก็จะเคลื่อนออกมาแล้วกดทับเส้นประสาทดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นอยู่4ระดับแบบนี้ครับ นี่ผมมีโมเดลนะผมอยู่ที่คลินิก มีโมเดลให้ดูด้วย นี่คือหมอนรองกระดูกปกติมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามันเริ่มมีการอักเสบมันเริ่มมีการแตกเนาะเพราะว่าตัวรอบๆของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันฉีกขาดพอมันฉีกขาดนะฮะหมอนรองกระดูกจริงๆตัว nucleus fibrosus เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านหลังประมาณ1 ใน 3มันจะเยื้องมาด้านหลังนะแล้วมันก็จะแตก ออกมาซ้ายกับขวาหรือบางครั้งจะแตกตรงกลางถ้าแตกตรงกลางจะปวดร้าวลงสองขาเลยนะแต่ถ้าแตกด้านข้างก็จะร้าวข้างใดข้างหนึ่งแตกขวาร้าวขวาแตกซ้ายร้าวซ้ายเนาะนี้ถ้ามันแตกเกรดที่2เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้เห็นไหม นะครับอันนี้จะเป็นเกรดที่3นะมันเริ่มมากดทับพอมันทับรูนี้รูนี้คือรูอะไรรูของไขสันหลังที่ลงไปเลี้ยงนะครับเส้นประสาท spinal nerve root นะแต่มันจะมีเกรด4อยู่นะเกรด4คือแบบนี้ครับนี่เอาให้ดูผมวาดให้ดูมองเห็นไหมเนาะ นี่ ดูออกไหมอันนี้ให้ดูเกรด1ก่อนเกรด1เกรด1เกรด1เนี่ยมันแค่อักเสบแค่ตัวมันเวลาปวดก็จะปวดแค่ที่หลังนะ ปวดแค่ที่เอวอย่างเดียวไม่ลงขานะครับหรือมีลงบ้างนิดหน่อยนะครับเกรด2เนี่ยมันจะเริ่มมาบวมแล้วเริ่มบวมที่ดิดแล้วแล้วก็จะมีกดทับเส้นประสาทที่มันอยู่ใกล้ๆได้นะอันนี้ไม่ทับเนาะแต่อันนี้ทับนะแล้วก็จะปวดชาร้าวได้เกรด3นะครับเกรด3เนี่ย มีแผลเกิดขึ้นที่ตัวนี้เลยแล้วก็จะทำให้เกิดการกดทับได้เหมือนกันเกรด4ครับหนักสุดเลยมี nucleus fibrosus บางตัวมาจับที่เส้นประสาทดังนั้นคนที่มีอาการพวกนี้เนี่ย จะปวดแล้วก็ร้าวลงขาตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นเกรด1ถึงเกรด3เนี่ย มันจะปวดแค่เป็นบางเวลานะเวลาพักหรือเวลานอนเนี่ยอาการก็ดีขึ้นละแต่ถ้าเป็นพวกนี้ส่วนใหญ่จะปวดตลอดเวลาซึ่งในนี้มันไม่มีเพราะไอเนี้ยมันไม่ได้หลุดออกมานึกออกไหมครับมันแค่บวมและยืดดังนั้นใครที่ทำท่ากอดเข่าชิดอกในคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยจะทำให้ตัวหมอนเนี่ยมันปลิ้นมากขึ้น โอเคไหม ตัวนี้ ให้ดูตรงโมเดลตรงนี้อุ้ยของเยอะ <laughs> อ่ะถ้าผมก้มมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าผมแอนหลัง มันจะเป็นอย่างนี้ อะไรสังเกตเห็นอะไรไหมครับเวลาก้ม แตกเพราะว่าแรงดันมันกดลงไปทางด้านหน้าหมอนรองปลิ้นออกไปทางด้านหลังแต่ถ้าผมแอนหลังก็คือไปทางด้านหลังแบบนี้ มันเป็นไงครับหมอนมันถูกดูดกลับเข้าแต่ทีนี้การที่ก็จะมีคนถามว่าเอ้าแล้วตอนที่พอทำแอนหลังแล้วเจ็บจังเลยแล้วมันปวดลงเลยเพราะว่านี้ครับเพราะว่าไอ้ตัวหมอนเนี่ยเราไม่สามารถจะดันกลับเข้าไปได้แบบนี้ไอ้นี่มันเป็นโมเดลมันง่ายแต่ไอ้ของจริงอ่ะเวลามันกลับจะเข้ามันคาอย่างเงี้ยกว่ามันจะเข้าได้มันต้องขยับ ดังนั้นวิธีออกกำลังกายของหมอนรองกระดูกทับเส้นคืออย่างนี้ครับ คุณควรจะต้องไปเริ่มจากการนอนราบก่อน ในช่วงแรกๆแบบนี้ แล้วก็ สังเกตอาการถ้านอนแล้วรู้สึกสบายแล้วนอนได้ก็โอเคนอนไปแต่ถ้านอนแล้วนอนไม่ได้ให้ทำไงผมบอกไปแล้วก็คือหาหมอน มารองที่ท้องใช่ไหม แล้วก็นอนแบบนี้มันก็จะแอ่นหลังน้อยลงแต่ว่าถ้าเผื่อเรานอนราบไปเลยเนี่ยหลังมันจะแอ่นมากขึ้น นึกออกไหมครับดูออกไหม ดูออกเนาะเพราะว่า อุ้ย อ่ะดูนะ อย่างเงี้ย หลังมันจะแอ่นน้อยลง แต่ถ้าเอาหมอนออก หลังมันจะแอ่นเยอะขึ้นอันนี้เข้าใจยัง ดังนั้นเวลาเรานอนราบไปเลยเจ็บมาก ถ้าอยากให้เจ็บน้อยเอาหมอนรองแค่นี้ ก็อยู่ได้ละ แล้วเราทำแบบนี้สลับสลับสลับไปวันสองวันแรกเราอยู่แค่นี้ก่อน แล้วพอมันดีขึ้น เราก็ค่อยมาดันพื้น แบบนี้ ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ลง เราไม่คาดหวังว่าเราจะทำสุดได้ในครั้งแรกๆแต่เราทำเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้น โอเคไหมครับแบบนี้10 ครั้งอ่ะสมมติ1 3 4 5 6จริงๆผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะ7 8 9และ10โอ้โหเหงื่อออกดีมากเลยแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็เช็คอาการที่มันลงขาครับอาการที่มันลงขาที่บอกว่ามันปวดลงขาเนี่ยถ้ามันเบาลงอาการปวดมันเบาลงพักไป1 นาทีอาการปวดเบาลงเราทำต่อ แต่ถ้าอาการปวดมันยิ่งปวดมากขึ้นปวดตรงน่องมากขึ้นให้หยุดทำ โอเคไหมครับอันนี้เราเรียกท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะซึ่งจริงๆเราจะใช้ในช่วงแรกแล้วก็ใช้ลดอาการปวดร้าวลงขาได้ดีมากๆโอเคไหมครับทีนี้อีกอันนึงก็จะมีคนบอกว่าแล้วโหนบาร์ได้ไหม จริงๆบอกเลยว่ามันก็โหนได้นะถ้ามันทำแล้ว มันต้องดูที่ว่ากำลังแขนเราตัวเราด้วยเนาะสมมุติว่าผมมีบาร์เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหนให้ดูเนาะก็ใช้ได้มันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังผ่อนคลายถ้าโหนถูกแต่ถ้าคนที่โหนไม่เป็น มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะอาจจะช่วยทำให้เจ็บไหล่ <laughs> หรือปวดไหล่มากขึ้นโอเคสมมุตินะครับกดดึงแบบนี้แล้วก็ทิ้งตัวลง ให้น้ำหนักตัวมันหย่อนลงมาหรืออย่างนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ทิ้งก้นลง แล้วก็เหมือนให้ก้นมันตกลงไปข้างหลัง โอเคไหม พวกนี้ก็จะทำให้ลดแรงตึงที่หลังได้เหมือนกันซึ่งจริงๆจะมาโหนงี้ ไปทำท่าเมื่อกี้สบายกว่า โหนมันจะเจ็บไหล่เนาะถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุการโหนพวกนี้ ไหล่จะฉีกได้ถ้าไม่เคยทำอย่างเงี้ยครับโอเคไหมประมาณนี้
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.